สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้เวลาเกือบ4 ทุ่มแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่า เหมือนมีเงาอะไร แอบมอง เหมือนมีอะไรสักอย่างแอบมองค่ะ ตกใจเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามันคืออะไร นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็นั่งดู YouTube อยู่ดีๆนะคะ มันก็มีความรู้สึกว่า เหมือนมีคนแอบมองหรือตัวอะไรแอบมองสักอย่างค่ะ ก็เลยหันแวบไปดูนั่นค่ะเพื่อนๆ เห็นหรือยังคะ ตอนแรกไอล่าก็ตกใจนะคะ เงยหน้าขึ้นไป เจอแมวแอบมองค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นางจะหลอนมาแบบนี้ตลอดเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วนางก็จะไปแอบซุ่มมองอยู่ข้างบนที่สูงนะคะ แล้วมองลงมาข้างล่างนะคะ ทำให้มนุษย์อย่างเราตกใจนะคะ กะตี ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นลูก ฮะ มันเป็นมุมสบายใช่ไหมตรงนั้นอะมันสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ นางก็จะขึ้นไป เกือบถึงเพดานเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วนางก็จะจ้องมาที่เรา เพราะอยากกินขนมนะคะ ใช่ไหมกะติ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆ แค่เอาแมวมาให้ดูนะคะ ดูค่ะ ชอบใช่ไหมที่สูงๆอ่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อกติค่ะ หนูเป็นแมว ที่ชอบอยู่ที่สูงนะคะ เกือบถึงเพดานเลยค่ะ ลงมาได้แล้วลูก ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกติ